สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชและไพ่ยิปซีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีเมษนะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะ การดูครั้งนี้นะคะ จะดูด้วยกันสองรูปแบบคือไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขนะคะ จะมุ่งเน้นดูดาวจรดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะช่วงเดือนนี้ค่ะก็จะมีดาวเดินนะคะ ประมาณสามดวงในเดือนพฤศจิกายนนะคะ และมีดาวใหญ่ค่ะ ซึ่งเดินตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนั่นก็คือราหูดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งมีอิทธิพลและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีเมษเป็นอย่างมากในช่วงนี้ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ราศีเมษนะคะเป็นราศีดาวประจำเมืองนะคะ เขาเรียกว่าเป็นราศีประจำเมืองในประเทศไทยด้วย เดี๋ยวเราไปดูการพยากรณ์กันค่ะก่อนอื่นเลยเราจะมาดูในเรื่องแรกก่อนนะคะ คือไพ่ยิปซีนะคะ พลังงานไพ่และการพยากรณ์นะคะ ถ้าเป็นจุดดีจุดแข็งตรงนี้สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านลบด้านไม่ดีตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ยิปซีเจ็ดใบนะคะ จะดูด้วยกันเจ็ดใบเป็นหลักนะคะ อ่านะคะ เจ็ดใบนะคะ ชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะนะคะเจ็ดใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เจ็ดใบโอเคได้แล้วนะคะของชาวราศีเมษค่ะชะตาชีวิตนะคะมาดูใบแรกก่อนเลยค่ะนะคะใบแรกของชาวราศีเมษนะคะโอ้โหความอุดมสมบูรณ์นะคะมาเลยไพ่ใบแรกเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่นะคะอ่าอยู่ในตำแหน่งนะคะความคิดอารมณ์ความรู้สึกค่ะและก็เป็นตำแหน่งด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะถ้าสื่อถึงด้านจิตวิญญาณค่ะตอนนี้ค่ะนะคะชาวราศีเมษนะมักจะมีความค่ะนะคะที่ส่งเป็นแรงสั่นสะเทือนอยู่เสมอนั่นก็คือเงินนั่นเองนะคะมักจะคิดถึงเงินมักจะคิดถึงความก้าวหน้านะคะความรุ่งเรืองการเติบโตนะคะมักจะถึง คิดถึงนะคะชีวิตในวันข้างหน้านะคะเรื่องการเงินเป็นหลักเลยเรื่องครอบครัวนะคะมักจะเป็นคนที่ห่วงใยครอบครัวห่วงห่วงใยคนนู้นคนนี้เป็นหลักเลยเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนเป็นคนขยันนะคะเป็นคนขยันทำอะไรทำจริงมักจะรับผิดชอบนะคะไพ่นี้ยังหมายถึงความเป็นผู้นำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีเหตุมีผลนะคะชอบนำคนด้วยนะฉะนั้นบุคลิกจะเป็นผู้นำค่ะด้วยตำแหน่งของไพ่นี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองตัวเองขยันนะคะจิตวิญญาณกำลังจะสื่ออะไรกำลังจะสื่อให้คุณทราบการที่คุณเหนื่อยมาตลอดทั้งปีค่ะข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งที่คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพาการเงินมาให้กับคุณค่ะฉะนั้นเรื่องความคิดความรู้สึกที่คุณมักจะคิดเรื่องเงินความสำเร็จความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังส่ง แรงสั่นสะเทือนของคุณออกไป และกำลังจะสื่อสารนะคะกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของคุณมาดูค่ะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประพอประทานพรอะไรให้คุณบ้าง มาดูเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องเงินค่ะอ่าชาวราศีเมษนะคะ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์นะคะอ่ะเดี๋ยวขออภัยเนาะอ่ะมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะชาวราศีเมษค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภทางการเงินนะคะ ชะตาจะมีการเดินทาง ชะตาจะมีการเปลี่ยน และนำพาโชคลาภใครเป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงเดือนนี้ค่ะจะเห็นกำไรเห็นเงินเกิดขึ้นทำกำไรได้นะคะ ค้าขายประสบความสำเร็จลงทุนทำกำไรได้นะคะ และมีเกณฑ์ได้ลาภลอยด้วย นี่คือไพ่วงล้อแห่งดวงชะตา ฉะนั้นอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ ชาวราศีเมษคุณอย่าอยู่นิ่ง คุณต้องเดินทาง คุณต้องลงมือ คุณขยันแล้วรวย คุณขยันแล้วประสบความสำเร็จ ลงมือทำแล้วคุณจะสำเร็จค่ะนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์พุ่นพลั่น ลองนะคะ ลองทดลองทำดูค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทดลองนั่นแหละ อาจจะทำให้คุณพลิกชีวิตกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะนะคะ เพราะขึ้นแห่งโชคลาภการสวดมนต์คือการเปิดรับพลังงานดีๆค่ะ สวดมนต์ก็ดีค่ะ ทำบุญก็ได้ค่ะ เอาที่คุณสะ เอาที่คุณนะคะชอบเลย เพราะจะทำให้คุณมีพลังอารมณ์ความรู้สึกด้านดีๆ พลังงานดีๆจะออกไปนะคะ นี่แหละคือโชคลาภทางการเงินของคุณค่ะ มาดูในเรื่องต่อมาค่ะ ในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์นะคะอ่าในผู้คนจะเมตตาคุณเป็นพิเศษเลย เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการอุปถัมภ์ อ่า ไพ่แห่งผู้ที่นะคะ อ่า มีเมตตากับคุณนั่นเอง ฉะนั้นชาวราศีเมษมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนฝูงรักใคร่นะคะ ฉะนั้นช่วงระหว่างนี้ค่ะจะมีแต่คนเกื้อหนุนรักใคร่คุณนะคะ ทำให้คุณทำงานประสบความสำเร็จ ทำให้การงานที่คุณทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานหรือธุรกิจจะราบรื่นได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ฉะนั้นงานคุณจะมีเกณฑ์สำเร็จจากคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือนะคะ นี่คือพลังงานของไพ่มิตรสหายเพื่อนฝูงค่ะ มาดูในส่วนของบุตรบริวารนะคะ และที่ทางที่อยู่อาศัยบ้าง ที่ทางที่อยู่อาศัยจะนำพาโชคลาภมาให้คุณกับคุณค่ะหุ้นส่วนบุตรบริวารนำพาโชคลาภมาให้คุณ ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะนะคะ ได้บ้านใหม่ ได้อสังหาริมทรัพย์ใหม่ รวมถึงนะคะ ได้รับค่ะทรัพย์สินเงิน ฉะนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะ สิ่งดีๆในบ้านของคุณเจ้าที่เจ้าทางจะประทานพรทรัพย์โชคลาภให้กับคุณนะคะ รวมถึงลูกนะคะ และก็บริวารของคุณด้วยค่ะ อ่ะขออภัย มาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ ตำแหน่งนี้ค่ะเป็นตำแหน่งของนะคะคนรักค่ะคู่ครองใครโสดอยู่ค่ะมีเกณฑ์จะเจอคู่ครองที่ถูกใจคนรักที่ถูกใจเข้ามานะคะมีเกณฑ์เจอคนนะคะทางไกลคนที่มีความรู้ดีการศึกษาดีนะคะบุคลิกดีหน้าตาดีสำหรับคนโสดสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วความรักความรักกำลังราบรื่นมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสำหรับที่คบมานานนะคะสำหรับใครที่เป็นคู่แต่งงานอยู่แล้วค่ะความรักดีค่ะจะนำพาสิ่งดีๆมาให้นะคะคู่ครองคุณจะเฉลียวฉลาดหรือร่วมกันคิดสร้างสรรค์เพื่อครอบครัวของคุณให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะหรือนะคะทำอะไรร่วมกันนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วนะคะอ่านี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะมาดูในส่วนของไพ่สรุปบ้างไพ่สรุปใบนี้ค่ะสื่อสารถึงอะไรสื่อสารถึงความนะคะความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จเดอะสตาร์ฉะนั้นดาวชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศมีอำนาจนะคะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงไปที่มีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะคุณทำอะไรโดยเฉพาะคุณทำงานที่เกี่ยวกับผู้คนต่างถิ่นต่างแดนภาษานะคะหรือต่างประเทศคุณจะมีเกณฑ์นะคะจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะโดยเฉพาะต่างประเทศจะรุ่งเรืองเป็นพิเศษเลยหรือโด่งดังนะคะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะก้าวหน้านะคะเหมือนไพ่เดอะสตาร์นั่นเองนะคะนี่คือไพ่สรุปค่ะนะคะอ่ะสำหรับของชาวราศีเมษค่ะมาดูในส่วนของนะคะดวงชะตาผ่านค่ะผ่านหมายเลขกันบ้างค่ะนะคะเนื่องจากอิทธิพลของราหูนะคะราหูมีการเดินตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วตุลาคมนะคะเดินยาวไปสิบแปดเดือนนะคะก็เดินยาวจนไปถึงวันที่ห้าเดือนห้าค่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสิบแปดเดือนนั่นเองนะคะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวราศีเมษอะไรบ้างนะคะเรื่องแรกเลยราหูตกอยู่ในอ่าภพกดุมภะการเงินค่ะและก็ตกอยู่ในลาภะโชคลาภการเงินเช่นเดียวกันนะคะราหูให้เข้าใจก่อนนะคะในแง่ของนักพยากรณ์แล้วราหูโดยเฉพาะตำราโหราศาสตร์โหราศาสตร์ไทยตะวันตกจะไม่เหมือนกันอย่างตำราที่อาจารย์นำเอามาพยากรณ์จะเป็นตำราบูรณาการระหว่างตะวันตกนะคะของไทยนะคะอ่ะอย่างของของตะวันตกค่ะราหูจะมองว่าเป็นดาวนะคะที่มีอิทธิพลนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความนะคะความสัมพันธ์กับผู้คนความผูกพันนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงการยึดมั่นถือมั่นในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นราหูจะมีความอ่าจะมีนะคะจะมีอิทธิพลนะคะเวลาคุณทำอะไรคุณจะมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องและมักจะหลงยึดมั่นสิ่งนั้นหรือนะคะมีความสัมพันธ์กับสิ่งนั้นผูกพันกับสิ่งนั้นอย่างเช่นนะคะอ่าเรามีเพื่อนร่วมงานใหม่เราก็จะผูกพันสนิทกับเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมงานใหม่ง่าย นี่คือความหมายของราหูตะวันตกจะมักจะมีความสัมพันธ์ผูกพันหรือยึดมั่นติดมั่นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ราหูในตำราของตะวันตกยังหมายถึงนะคะ เป็นทั้งด้านดีและด้านบวกนะคะ เช่น ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระตลอดทั้งปี ราหูจะส่งผลด้านบวกๆด้านดีๆให้กับคุณแบบทวีคูณ นี่คือตำราของตะวันตกค่ะ แต่ในส่วนของนะคะพลังลบหากคุณมุ่งทำด้านไม่ดีนะคะ ขอเรียกว่าไปด้านลบๆนะคะ ราหูก็ส่งผลแบบทวีคูณเช่นเดียวกัน นั่นคือในส่วนของราหูในตำราตะวันตกค่ะ ส่วนตำราของไทยราหูเนี่ยจะมองเป็นด้านไม่ดีไปเลยของไทยเรานะคะ ฉะนั้นของคนไทยเราเนี่ยนะคะ มันส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้าราหูเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยและเราไปนะคะ ไปลุ่มหลงอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ว่ามันก็จะส่งผลด้านลบให้ในตำราโหราศาสตร์ไทยจะหมายถึงราหูที่นะคะ เวลามันมากุมอยู่ในภพอย่างเช่นการเงิน การงานความรักอะไรก็แล้วแต่ช่วงที่มันไปกุมอยู่เนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลมากทำให้คุณอาจจะไปลุ่มหลงหรือทำอะไรสิ่งนั้นเนี่ยนะคะในแบบนะคะยึดมั่นหรือผูกพันหรือหลงมันไปเลย อย่างเช่น ถ้าเราไปทำงานนะคะ ในด้านที่ผิดมันก็จะพาเราไปแบบนะคะในทางไม่ดีได้นะคะ แต่ถ้าไปทำในด้านด้านที่ดีเราก็ก็จะประสบความสำเร็จได้ นี่ก็คือในส่วนของโลราหูของไทยเราก็มักจะไปในทางที่ ลบๆมากกว่านะคะ ส่วนถ้าเป็นราหูในตำราของนะคะของจีนจะเป็นด้านบวกๆค่ะ นี่ก็คือทั้งสามตำราที่อาจารย์จะนำมาพยากรณ์นะคะอ่ะอธิบายก่อนเนาะเพราะราหูเนี่ยมีอิทธิพลทุกราศีเลยถึงสิบแปดเดือนนะคะฉะนั้นชาวราศีเมษฟังในวันนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งเลยอย่าไปกลัวราหูคุณแค่ตั้งสตินะคะเพราะตนเป็นที่พึ่งของตนศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาธรรมะอยู่แล้วคุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญค่ะและยึดมั่นในศีลธรรมคุณงามความดีแค่นั้นเองชีวิตคุณก็รุ่งโรจน์ได้ก็จะเป็นคนเหนือดวงค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ให้คุณเข้าใจไว้เวลาคุณฟังนะคะฉะนั้นจุดดีมีจุดที่ต้องระวังมีค่ะนะคะมาดูนะคะในส่วนของการพยากรณ์ค่ะราหูตกอยู่ในกระดุมมะและลาภะด้านดีเลยจุดแข็งจุดนี้ถ้าเกิดคุณไปทำค่ะจะรุ่งเรืองและร่ำรวยนะคะอ่ะนะคะ ราหูตกอยู่ในกระดุมพระและราหูหมายถึง sixth sense พิเศษไอเดียพิเศษงานที่เหมาะกับราหูค่ะงานที่เหมาะกับราหูเลยถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับอย่างเช่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคนนะคะไปนะคะชวนคนสอนคนเรื่องนะคะพลังบวกสอนคนเรื่องกฎแรงดึงดูดสอนคนในเรื่องพลังจิตสมาธิคุณก็มีเกณฑ์จะโด่งดังมีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะนี่คือสอนคนในเรื่องของธรรมะจิตวิญญาณค่ะนะคะสอนคนในในเรื่องของจิตวิญญาณสอนคนในเรื่องของนะคะสิ่งดีงามก็จะทำให้คุณนะคะมี นะคะ เงินได้นะคะ และก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงเกียรติยศนี่คือสวนเลยค่ะนะคะทำในด้านที่นะคะราหูมันมีอิทธิพลนั่นเองนะคะ เพราะราหูมันหมายถึง Sixth Sense สิ่งพิเศษนะคะ ด้านจิตวิญญาณด้านพลังงานค่ะ รวมถึงนะคะ โหราศาสตร์นะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจโหราศาสตร์ค่ะ คุณก็อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ เป็นที่รู้จักทำเงินเป็นกอบเป็นกำหรือจับเงินหลักล้านได้ หรือบางคนอาจจะรวยเลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ค่ะ ยุคดิจิตอลนะคะเป็นนักพยากรณ์ YouTube เป็นนักพยากรณ์ในนะคะโซเชียลมีเดีย Facebook นะคะคลิปสั้นเราจะเห็นนะคะโอ้โหบางคนจับเงินเป็นหลักแสนหลักล้านได้เลยจากคลิปสั้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำงานในเรื่องของการสอนคนกดแรงดูดพลังจิต พลังจักรวาลหรือสอนคนด้านจิตวิญญาณรวมถึงโหราศาสตร์ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จหรือ นะมีชื่อเสียงเกียรติยศได้นะคะ นี่คืออิทธิพลของราหูเราแค่จับงานให้มันสอดคล้องกับ นะความหมายของดาวมันค่ะ นอกจากนี้ดาวราหูยังหมายถึงทำงานต่างถิ่นนะคะทำงานต่างถิ่นทำงานต่างประเทศทำไปจะรุ่งเรือง ฉะนั้นราหูใครนะบอกอาจารย์บอกว่าหนูไม่ชอบเป็นหมอดูหนูไม่ชอบเรื่องจิตวิญญาณเลย แต่ถ้าทำงานต่างถิ่นทำงานต่างประเทศทำงานกับต่างชาติก็จะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดนะสำหรับราหูทำงานกับต่างชาติทำงานกับ นะคะทำงานทางไกลทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางค่ะก็จะทำให้คุณนะคะรุ่งเรืองได้นั่นเองนะคะนี่คืออิทธิพลและก็จะทำให้เงินไหลมาเทมาค่ะฉะนั้นโชคลาภของชาวราศีเมษมาจากต่างประเทศมาจากทางไกลมาจากนะคะเป็นครูสอนทำงานออนไลน์โดยเฉพาะสอนคนจิตวิญญาณพลังงานค่ะและโหราศาสตร์จะประสบความสำเร็จสูงนะคะนอกจากนี้ค่ะราหูนะคะตกอยู่ในภพลาภะโชคลาภฉะนั้นคุณมีเกณฑ์คุณจะมี sixth sense มีลางสังหรณ์หรือมีจิตสัมผัสพิเศษกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานก็อาจจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านของคุณที่อยู่อาศัยที่ดินที่คุณอยู่ค่ะนะคะถ้าเกิดคุณเชื่อนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิตนั่งสมาธิค่ะคุณจะมี sixth sense พิเศษสื่อสารได้จะนำพาโชคลาภสิ่งดีๆมาให้ดิฉันก็แนะนำให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะที่บ้านของคุณในช่วงของราหูมันอยู่ในชะตานะคะสิบแปดเดือนเลยนะคะในชะตาเรื่องการเงินคุณสวดมนต์ไว้มีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะนะคะสติปัจจุบันของคุณเนี่ยจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณและที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยแหละจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณค่ะเห็นไหมนะด้านดีมีเยอะค่ะนะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์ที่บ้านนี่แหละจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณค่ะมาดูต่อค่ะอิทธิพลของราหูยังหมายถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะนะคะคุณสามารถคุณจะมี sixth sense ไอเดียนะคะเขาเรียกว่าลางสังหรณ์ที่สื่อ นะคะอ่าเทวดาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะอ่ามันเป็นเรื่อง sixth sense พิเศษก็แล้วกันนะคะในช่วงนี้ค่ะนะคะอ่าราหูมีเทพประจำตัวค่ะเป็นเทพตรีตรีเทพนะคะเป็นอ่าเป็นเทพนะคะประจำดาวพระฤหัสดาวเสาร์นะคะประจำนะคะซึ่งราหูเนี่ยกุมอยู่ใน ในนะคะในดวงชะตาเรื่องโชคลาภการเงินคุณสามารถสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิตถึงเทพตรีตรีละเทพได้ค่ะขอพรท่านเกี่ยวกับเรื่องเงินขอพรเกี่ยวกับโชคลาภค่ะนะคะอ่าในวันพฤหัสกับวันเสาร์ค่ะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะอ่านี่ก็คือในเรื่องของนะคะอิทธิพลของดาวและเทพที่เกี่ยวข้องค่ะมาดูในเรื่องของงานเงินความรักที่เกี่ยวข้องกับดาวต่างๆกันค่ะ ในเดือนนี้ค่ะจะมีดาวนะคะดาวอาทิตย์ค่ะซึ่งตกอยู่ในตอนนี้คู่ครองนะคะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ซึ่งดาวอาทิตย์มีอิทธิพลเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเอ็นดูอุปถัมภ์ฉะนั้นราศีเมษมีเกณฑ์ว่าใครเป็นพนักงานประจำลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานครั้งใหญ่นะคะฉะนั้นชะตาราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะอ่าทั้งดวงเมืองและตัวตนของชาวราศีเมษเลยเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่โอกาสใหม่อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศนะคะอ่านะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเอ็นดูอุปถัมภ์เลื่อนขั้นใครเป็นนักธุรกิจการค้ามีเกณฑ์ขยายกิจการเปลี่ยนแปลงงานหรือขยายงานไปทั่วโลกเป็นที่รู้จักมีเกณฑ์มีชื่อเสียงอำนาจนะคะเกียรติยศเกิดขึ้นด้วยและนอกจากนี้มีดาว อังคารเป็นดาวประจำตัวนะคะซึ่งดาวอังคารเนี่ยตกอยู่ในภพของนะคะปัตตนิคู่ครองด้วยนั่นส่งผลอะไรคู่ครองช่วงนี้ค่ะนะคะคู่ครองของชาวราศีเมษค่ะนะคะจะเป็นช่วงที่นะคะอ่ะนะคะมีเกณฑ์คู่ครองเนี่ยจะมีเกณฑ์นะคะที่เขาอาจจะมีการเดินทางนะคะหรือไปสัมมนาเดินทางไกลนะคะและช่วงนี้คู่ครองจะวุ่นเลยทำงานแบบ วุ่นหลายเรื่องและจะทำให้คู่ครองของคุณค่ะมีเกณฑ์นะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือยศหรือรับ อ่ารับยศหรือรับเงินหรือนะคะประสบความสำเร็จและส่งผลด้านดีกับคุณด้วยทำให้คุณได้รับลาภสิ่งนั้นด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือลาภที่มาจากคู่ครองนะคะอ่านี่ก็คืออิทธิพลของดาวฉะนั้นชะตาของชาวราศีเมษค่ะมีดาวประจำตัวกุมอยู่ตอนนี้คือดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสตกกุมอยู่ในลัคนาเป็นราชาโชคส่งผลโชคสองเด้งค่ะเด้งเด้งแรกคือดาวอาทิตย์ชื่อเสียงเกียรติยศไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความฉลาดของคุณโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนี่คืออิทธิพลของดาวและโชคที่สองดาวพฤหัสเป็นราชาโชคราชาโชคตรงนี้หมายความว่านะคะ ค่ะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณทำให้คุณได้รับเงินมากกว่าปกตินะคะอ่าบางคนได้ตำแหน่งแล้วมีโชคอีกเด้งหนึ่งได้ลาภลอยด้วยอ่าได้เงินด้วยลาภลอยด้วยประมาณนี้นะคะนี่คือเขาเรียกว่าโชคสองแด้งสองเด้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่านั่นเองทำให้คุณได้รับเงินมากกว่านะคะอย่างตัวอย่างค่ะวันดีคืนดีคุณก็ได้เงินช่วยเหลือจากคนได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะหรือผู้คนให้หรือค้าขายรุ่งเลยนะคะวัน บางวันค้าขายแบบได้นะคะนะคะเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่สองเด้งนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของราชาโชคนั่นเองนะคะ นะคะมาดูต่อค่ะดาวที่มีการเดินในเดือนนี้ค่ะดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธเดินนะคะดาวพระพุธหมายถึงการพูดจาการสื่อสารและเทคโนโลยีโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะอ่านี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระ อ่าดาวพระพุธนั่นเองนะคะเจรจาต่อรองดีมิตรสหายเพื่อนฝูงเอ็นดูรักใคร่นะคะอิทธิพลของนะคะดาวพระพุธตกอยู่ในภพสหัชชะมิตรสหายเพื่อนฝูงเจรจาอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะโดยเฉพาะหากคุณค้าขายออนไลน์ก็จะทำเงินให้กับคุณได้นะคะเป็นพิเศษเลยบางคนก็อาจจะรับเงินหลักล้านกันไปเลยหรือรวยไปเลยก็ได้นะคะอยู่ที่คุณจะนะคะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของการพูดและประสบความสำเร็จพูดแล้วทำเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะอ่ะมาดูต่อค่ะนอกจากนี้มีดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์ตกอยู่ในพุธอ่าปุตตะคือบุตรบริวารและก็โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆฉะนั้นการเงินค่ะนะคะชาวราศีเมถุนมักจะเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วคิดนะคะขออภัยราศีเมษค่ะขยันและมักจะคิดเรื่องวิธีการหาเงินเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆกำลังมาเพราะนะคะดาวพระศุกร์คือเรื่องของการเงินค่ะคุณจะมีเงินมาจากอะไรหุ้นส่วนนะคะบุตรคุณค่ะและก็บริวารคุณค่ะหรือโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆค่ะจะเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับนะคะราศีเมษในเรื่องของการเงินค่ะมาดูต่อนะคะในเรื่องของการงานค่ะการงานคุณตกอยู่ในราอ่าตกอยู่ในภพนะคะดาวเสาร์นั่นเองเล็งไปที่ดาวจันทร์นะคะซึ่งดาวจันทร์เดือนนี้ค่ะเดินเดินตกอยู่ในสหัชชะนะคะซึ่งดาวจันทร์จะหมายถึงมหาเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะอ่าดาวพระแม่นั่นเองฉะนั้นคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาในช่วงนี้นะคะจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะจะเป็นดาวแห่งมหาเสน่ห์ในเดือนนี้เพื่อนเพื่อนฝูงสังคมเอ็นดูช่วยเหลือทำให้งานสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ใครทำธุรกิจการค้าการขายก็จะสำเร็จลูกค้าผู้คนนะคะหรือ ลูกค้าของคุณนั่นแหละนะคะจะอุปถัมภ์คุณค่ะมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะนี่คือความความมีเสน่ห์นะคะฉะนั้นคุณทำอะไรก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษทำให้คนสงสารนะคะอยากจะช่วยเหลือคุณค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวมหาเสน่ห์อย่างดาวจันทร์นะคะมาดูดาวอีกหนึ่งดาวค่ะก็คือดาวพระเกตุค่ะดาวพระเกตุค่ะตกอยู่นะคะดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวตกอยู่ใน อ่าอยู่ในกระดุมพระนะคะมีดาวพระศุกร์อยู่ด้วยเป็นดาวแห่งการเงินฉะนั้นนะคะชาวราศีเมษค่ะนะคะจะมีความก้าวหน้าทางด้านการเงินนะคะดาวพระเกตเนี่ยจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและยังหมายถึงความก้าวหน้าความอุดมความสำเร็จด้วยนะคะอ่ะนอกจากนี้ค่ะดาวพระศุกร์เนี่ยยังหมายถึง นะคะต่างประเทศทางไกลโดยเฉพาะหากชาวราศีเมษทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลหรืออาศัยอยู่ต่างประเทศจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองหรือร่ำรวยหรือพลิกชีวิตไปเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยดาวพระเกตนะคะมักจะนะส่งผลด้านอะไรการทำงานของคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะไปเกี่ยวข้องกับทางไกลและจะประสบความสำเร็จนะคะและจะทำให้คุณมีเงินค่ะฉะนั้นดาว อ่าพระเกตเนี่ย ชาวราศีเมษเนี่ยจะจะเหมาะทำงานต่างถิ่นนะคะถ้าทำงานต่างถิ่นจะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากกว่าบ้านเกิดค่ะนะคะฉะนั้นหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษค่ะนี่ก็คือดาวพระเกตนะคะที่ส่งผลด้านการเงินนะคะมาดูต่อนะคะในเรื่องของสุภะโชคลาภของชาวราศี เมษค่ะโชคลาภนะคะอย่างที่บอกเนาะโชคลาภของชาวราศีเมษจะเกี่ยวข้องกับราหูนะคะฉะนั้นเนี่ยหาก ชาวราศีเมษนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะนะคะทำแต่ด้านดีๆก็จะทำให้ชาวราศีเมษนะคะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นนะคะเพราะราหูอย่างที่เราบอกนะคะมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบค่ะถ้าเรานะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งดีอยู่ในศีลธรรมในช่วงที่ราหูเดินเนี่ยก็จะส่งผลทวีคูณในด้านดีๆให้กับชะตาค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์ชาวราศีเมษนะคะในช่วงนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงสิบสี่พฤศจิกายนนะคะในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะถ้าเป็นจุดดีก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ถ้าเป็นจุดร้ายนะคะตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณระมัดระวังไว้ค่ะนะคะอ่ะภาพรวมนะคะอาจารย์จะสรุปอย่างนี้ค่ะข้อดีค่ะและก็ข้อที่ต้องระวังข้อดีอิทธิพลของราหูและอิทธิพลของอาทิตย์อิทธิพลของดาวที่ส่งผลในช่วงนี้ค่ะข้อดีเลยคือไอเดียความคิดสร้างสรรค์การเรียนรู้โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในด้านดีๆกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะฉะนั้นนะคะข้อที่อาจารย์จะแนะนำคือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระมีสติอยู่กับปัจจุบันตรงนี้จะปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆและเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองทำให้ตัวเองค่ะเดินทางไปในสิ่งที่ดีก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นข้อที่ต้องระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวนะคะใจเร็วนะคะและก็ให้ระวังนะคนอื่นมาชวนทำอะไรนะคะเพื่อให้เรารวยเพื่อให้เราสำเร็จช่วงนี้ก็ต้องระวังเพราะมันจะมีราหูสภาวะของมาราหูก็คืออะไรล่ะนะคะบางทีเราอาจจะเชื่อคนง่ายหรือมัวเมากับสิ่งที่คนชวนว่าจะโลอ่าคนชวนบอกว่าจะรวยจะรวยตรงนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาค่ะตั้งสติไว้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆค่ะนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเราจะได้เจอคนดี ดีๆค่ะ นี่คืออิทธิพลของราหูที่ต้องระวังนะคะอ่านี่ก็คือสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้ค่ะนะคะการพยากรณ์ครั้งนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะและหากใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์ได้นะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะตอนนี้ค่ะอาจารย์มีคอร์สออนไลน์นะคะสอนหมอดูไพ่ยิปซีพลังจิตค่ะซึ่งสอนด้วยกันสามหลักสูตรนะคะสอนเทคนิคพิเศษในการที่จะเป็นนักพยากรณ์นะคะภายในหนึ่งเดือนด้วยเทคนิควิธีการจำไพ่ค่ะ เทคนิควิธีการอ่านเทคนิควิธีการที่จะมาทำอาชีพนะคะหมอดูในหนึ่งเดือนสร้างรายได้ค่ะนอกจากนี้จะมีสอนเทคนิคการทำงานออนไลน์จากอาชีพหมอดูประสบการณ์ของอาจารย์จับเงินหลักหกได้แบบไหนนะคะเพราะอาจารย์เองมาทำงานออนไลน์นะคะตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะและตอนนี้อาศัยอยู่ในอเมริกาค่ะออนไลน์มันง่ายมากเลย นะคะเพราะยุคนี้ค่ะคุณสามารถที่จะทำงานด้วยมือถือนะคะและคุณอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถดูดวงได้นะคะและรายได้ในยุคนี้ค่ะมันมีมากกว่าหนึ่งช่องทางมีรายได้หลายช่องทางมากอย่างเช่นรายได้การดูดวงซึ่งคุณสามารถมีลูกค้าได้ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยนะคะเพราะนะคะมันเป็นดิจิตอลค่ะคุณทำหนึ่งคลิปคุณสามารถไปหาลูกค้าได้ทั่วโลกอย่างตอนนี้อาจารย์อยู่อเมริกาลูกค้าอาจารย์อยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศก็หลากหลายท่านมากเลยอยู่ต่างประเทศนะคะและนอกจากนี้ค่ะรายได้ที่สองนั่นก็คือคุณทำช่อง YouTube Facebook TikTok ค่ะเป็นรายได้ค่าโฆษณาค่ะอย่างอาจารย์ทำในช่อง YouTube Facebook นะคะก็มีรายได้ค่าโฆษณาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันตรงนี้คุณก็สามารถสร้างรายได้จากค่าโฆษณาได้นะคะไม่ต่ำกว่าหลักห้าเป็น Passive Income ด้วยอยู่ที่คุณขยันทำคลิปไหมนะคะส่วนรายได้ที่สามนะคะเหมือนกับอาจารย์เลยก็คือการสอนคนค่ะซึ่งในคอร์สนี้ค่ะจะสอนคุณวิธีการเป็นครูสอนหมอดูวิธีการที่จะจัดคอร์สออนไลน์สอนแบบไหนนะคะจะสอนวิธีการสอนหมดเลยที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากการเป็นครูสอนหมอดูโดยที่นะคะคุณยังทำงานไม่ถึงหนึ่งปีคุณก็สามารถเป็นครูสอนได้ค่ะค่ะอยู่ในคอร์สนี้ค่ะคอร์ส ไพ่ยิปซีพลังจิตค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อนะคะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะโดยเฉพาะในยุคนี้นะคะใครสนใจเนี่ยนะคะราคาพิเศษมากนะคะห้าท่านแรกค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในช่วงที่สมัครช่วงนี้นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามและดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้ค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ